พี่น้องเอ๋ยฤดูกาลผ่านย้ายยุคสมัยน้อกับเปลี่ยนตาม อีสานเคยน้ำขาดเขินตั้งแต่เก่าบ่มีแล้ว แนวว่าเทคโนโลยีทันสมัยกว่าเมื่อก่อน น้ำในหน้าป่าเคยขอนบ่เหลือเข้าแม่นเก่าเดิม เติมระบบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ คิดวิเคราะห์วางแผนขุดบ่อสากักเก็บน้ำต้นไม้งามสมบูรณ์ขึ้นลื่นกว่าเก่าหลายคักแน่ คู่คันแท้ปลูกต้นไม้จนใหญ่ได้แม่นเก็บกิน ดินอีสานเฮาเดียวนี้อุดมสมบูรณ์ล้ำค่า หมอนทองก็มีในนาป่าก็มีในหนองเหลือแต่ม่วนพี่น้องสิโง่โค้งแม่นต่าวมาขึ้นบ้านแม่นต่าวมาสั่นแล้วพี่น้องเอ่ยสวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนรับสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่ เมื่อนี้พาพี่น้องนะครับมาชมบรรยากาศนะครับทุเรียนนาดินทราย นะครับ
ของ
สวน
ของ
ตามรอยพ่อ
ของพ่อ
ของพ่อหลวงล่อเก่านะครับเกษตรผสมผสานปรัชญาเศรษฐกิจพ่อเพียงนะครับ
สวนพ่อสมัยสายเสน
เอาเดี๋ยวมาคุยกับคุณพ่อนะครับนี่นะครับยืนอยู่นี่สวัสดีครับพ่อ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำซื้อเลยครับพ่อ
ครับผมก็คือ นายสมัยสายเสนเกษตร ทำเกษตร พ่อเพียงเศรษฐกิจพ่อเพียงครับ
จักปีแล้วพ่อกับพื้นที่ที่ลุยมานี่
โอ้ยมันสิบปีแล้วมั้งสิบปีสิบปีแล้ว
สิบปี ตอนนุ่มๆหมุนที่สันนี่
แม่ต่อไปผมที่ตั้งชื่อใหม่ดอกคือ
เนี่ยซื้อได้ยีก
ที่ตั้งชื่อเกษตรเพิ่มพูนนะครับ
บ่
<laughs> เพิ่มพูนนี่คือวัดปลูกแนวอื่นเพิ่มไปเรื่อยนะครับ
พื้นที่จักไรครับพ่อเฮ็ดอยู่นี่
พื้นที่นี่สิบไร่
สิบไร่
แม่นสิบไร่
มีทั้งหน้ามีทั้งสา แม่นบ่พ่อ
บอครับสิบไร่นี่มีแต่สวนอย่างเดียวทั้งหมดอยู่นี่มันยี่สิบกว่าไร่
สิบไร่นี่พอ
ประมาณยี่สิบสี่ไร่อยู่นี่
สิบไร่นี่สังเขปให้เป็นสวนเลย
เขตเป็นสวนได้สิบไร่
โอ้ครับผมเดี๋ยวพาให้พ่อพาชมสวนนะครับพิกัดบ้านยังก็พ่อนี่
บ้านโคกใหม่พัฒนาตำบลนนกลางอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะ
ครับผมเดี๋ยวพาไปชมด้านในสวนพ่อเพิ่นเดินนะครับบรรยากาศ วัดยังก็พ่อนี่
คือวัดป่าเพิ่น
วัดป่าซื้อหยังครับ
สาขาวัดป่าโพง
เอาอยู่หน้าวัดพอดีนะครับปะเคียบบ้านเฮาบ่พ่อ
ครับ เขียบธรรมศาสตร์บ้านเฮาละในว่างไว้ก็เกิดเองมัน บ่ได้กิน
มันเกิดเองนะครับพอได้กิน
<laughs> แต่ก่อน
เป็นศูนย์เรียนรู้สมบ่พ่อคือมีอัน เคลื่อนยังอ่ะมีโรงเลื่อนมีป่ายมีเป่ย
บ่มันเป็นศูนย์อยู่เยอะนี่มันก็เศร้าเป็นน่ะ
บ่ นี่เนาะเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้เนาะพ่อเนาะ
เกษตรประเทศไทย แม่นี่เกษตรประเทศไทย
โอ้ได้รับสำนักงาน อันเกษตรอำเภอสำโรงในตัวนี้มา
ครับ เกษตรอำเภอสำโรงประเทศไทยตัวนี้ละ
ประเทศไทยตัวใดครับ
แม่นเบิดแต่ว่ามันนี่ประเทศมาให้ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆคือ
เฮ็ดป้ายหรือเฮ็ดโรงเรือน
เฮ็ดป้ายซื่อครับโรงเรียนเฮ็ดเอง
นึกว่าเฮ็ดโรงเรือนให้น้ำเลย
บ่โรงเรียนเฮ็ดเองคือเอาไม้จากสวนนี่ล่ะมาเฮ็ด
เฮ็ดเอง ง่ายๆนะครับมี
ง่ายๆ
ที่นอนเว้นเด้อโอ้ยบรรยากาศ
อ่า
มีคนมานอนเว้นอยู่บ่พ่อ
ก็ <laughs> บ่มีดอก
บ่มีเนาะ
มีแต่ผมมาเยี่ยมสวนธรรมดาเล็กน้อยๆนะ
ครับผมบรรยากาศสวนพ่อนะครับ
เบิ่ง บักเดือนปีนี้ก็
ปัจจุบันพ่ออายุจักปีครับ
หกตามพศละ
หกสิบเท่าใด
หกสิบหกสิบห้าปี
หกสิบห้า
แม่นหกสิบห้าปีแล้ว
โอ้ ปลูก
ปลูกสวน
ทุเรียน
ปลูกทุเรียนมาตั้งแต่ นี่หน่วยทุเรียนปีนี้
มีจักต้นพ่อทุเรียนเฮา
ไก่ ประมาณร้อยสองร้อยต้นนี่
ร้อยสองร้อยต้น
ครับสองร้อยกว่าต้น
ถือว่าเป็นเจ้าแรกว่าพ่อในอำเภอสำโรงนี่
เจ้าแรกล่ะถือว่าเจ้าแรกเลยล่ะ
ถือว่าเจ้าแรก
ครับเป็นบาทหมู่คือวานน่ะ
เป็นบ่าก่อนหมู่ ตอนพ่อปลูกที่แรกจักต้นครับ
ปลูกที่แรกนี่ได้สิบห้าต้น
สิบห้าต้นปลูกก่อนหมู่เนาะ
แม่นหมด ปีห้าสาม
เป็นการขุดสาขึ้นมาปลูกบ่พ่อคู่มันบ่นี่
แม่นขุดปลูก
โอ้ทุเรียนแรกปีอันห้าสามสิบห้าต้น
เออมันก็ตายไปน้ำกับสามใบไปน้ำเพราะว่ามัน
ห้อย
มันมันเอาบ่อยู่คือนอนเจาะ
ห้าสามหกสิบห้าอัน สิบสองปี
สองปีแต่พอม้วนนี่เด้
ครับผม เฉพาะซุ่มนี้
แมนม้วนนี่ก็ปลูกปีห้า ห้าเจ็ดมันห้าเจ็ดทับ
โอ้มีป้ายไว้เบิดนะครับ
หกสอง อืม
แล้วก็หาเจ็ดหกสองนะครับ
ทับหกสองปลูกปีห้าเจ็ด
ยังทับหกสองคือยังพอ
เพราะว่ามันไม่เฮ็ดปลายปีหกสองนี่
โอ้ปลูกปีห้าเจ็ดนะครับกับประมาณแปดเก้าปี
เออ เออ
ครับพ่อได้พ่อผ้าเยี่ยมชมต้นทุเรียนแน่นะครับ ปีนี้เป็นจังไดแน่ บรรยากาศสวนทุเรียนเด้อนะครับ
สวนทุเรียน
บ่มันสวนทุเรียนดอก
สวน
คู่สาทุเรียน
คู่สา
<laughs> โอ้ใส่ที่เติบอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ห้าต้น ฟัง
นี่เราคือก้าวไปปลูกเลย
เก้าจะเก้าพ่อปลูก
สี่ห้าเก้าหกเก้าปลูกเลยบ่ได้วัดยังยากมากมาย
โอ้ ระหว่างแถวเนี่ยว่าหนาหกเก้าแต่ว่าความห่างของแถวนี่
ประมาณเจ็ดแปดเมตรอยู่นี่
เจ็ดแปดเมตรนะครับคู่ปีเป็นยังไงพ่อคักบ่
ทุกปีก็พอได้อยู่แต่ปีนี้มันมันน้ำเกิน
น้ำเกิน
น้ำเกินบ้านถ้ามาเลื่อน
น้ำมาจะใส่ล่ะ
ฝนมันตกดีนะ
โอ้น้ำมาจะเทวดานะครับ
อ่าฝนตกดีคือ
แตงมาโพดโพดได้เนาะน้ำก็ได้นะพ่อเนาะ
เออน้ำเกินบ้านนี้บักเดือนมัน มันขูมันถิ่มหน่วยมันปงยอด
โอ้
บ้านนี้คงเหลือลูกหลามันเล็กน้อยๆนี่
คือว่ามันรถลูกเล็กรถแรกซ้ำ
บอลูกละ
รถสองรถสามพี่
รถสามลูกหลาที่ครับ
โอ้มันถือว่ายังมันแก่นะพ่อเนาะ
อ่าบอยั่งอยู่ลูกหลามัน
โอ้ต้นนี้พ่อมีเห็นเด้อนะครับ
อืม แต่ว่าก็
กับทุเรียนแปดเก้าปีนะครับ
เล็กๆน้อยๆก็พอได้พอได้กินอยู่แต่ว่า
เล็กๆน้อยๆนะครับ
กินหลายทุกปีพอได้กินครับปีนี้กินน้อยๆ
ครับ สังเกตพื้นนะครับพ่อบำรุงด้วยขี้ขี้งัวนะพ่อเนาะ
งัวหมูแล้วใส่เข้าไป
ใส่ห่างๆต้น
ใส่สน
ใส่ใกล้ๆว่าได้บ่พ่อ
ใส่ไก่นี่มันอยากเป็นเสียล่าคือเขาต้องใส่หางไว้จะได้มันหักไปไกลแล้วนะ
โอ้แมนครับผม
น้ำก็ซึมมาอยู่แล้ว
พอปลูกที่แรกกล้วยบ่พี่เลี้ยงมันเหลือต้นมันนี่
กล้วยเป็นพี่เลี้ยง
โอ้ตอนนี้บ่มีแล้ว
ตอนนี้เขาก็เอายับออกไปน้ำย้ายออกไปน้ำ
หอมทองบ่เบิ่งเบิ่งหนอมัน
ตัวนี้กล้วยหอมทอง
โอ้ครับผมต้นนี้ก็เหลือพอได้อยู่เด้อนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองหน่วย มีคนเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของแน่ละบ่พอ
มีแน่แล้วแต่ว่าของไว้เพิ่นหลายเพิ่นละสองลูกสามลูกปีนี้เพราะว่ามันหน่อยแห้ง
นี่
มันหน่อยคือ
แบ่งปันกันไป
แบ่งปันกันไป
โอ้อันติดลูกน้อยไงหน่วยใหญ่อยู่ตัวละพอ
ก็จังสี่สุปีละแต่ว่าเพียงแต่ว่าปีนี้มันถิ่มหน่อยคือมัน
โอ้ปกติคันแบบนี้ก็เป็นลืมๆเลย
แมน
โอ้ ปีนี้ถือว่าผิดพลาดพอคนว่า
ปีนี้พลาดแห้งว่า
สภาพอากาศนำ
หน้ามันเกิน แต่ว่าดูแลมาตลอดปีแล้วมาพลาดแนวนี่อู้จักสิว่าจั่งใด
จักปีพอเป็นหน่วย
บักเดือนมันสี่ปีถึงห้าปีเป็นหน่วยนี่
สี่ปีห้าปีเป็นหน่วย
แมน
ทุกๆปีที่ผ่านมาครับผลผลิตก็เต็มเพื่อนปีปีนี้นอแย่
มีปีนี้มันแย่คือมันน้ำเกินถิ่มหน่วยยังวะ
โอ้ครับผมแต่ก็หลงเหลือได้กินอยู่แล้วครับต้นบ่มีอีหลีกับต้นละหน่วยเอ้านั่นเห็นอยู่นั่น
เราพอได้กินอยู่ อ่า
ครับซ้ำกินนี่
แต่ว่าต้นงามปีนี้เพราะว่ามันหน่วยบ่มี
โอ้ งามแห้ง งามตีมถอดใบ
ไป
<laughs> มันก็เลยงามนะครับ
ถิ่มหน่วย
ตัดสินใจปลูกที่แรกนี่ตายแน่บ่พ่อ
ปีที่แรกมันก็บ่ค่อยตายเลยล่ะ
บ่
บ่ค่อยตายก็ตายเล็กน้อยๆ บาดนี้ หลังจากไม่เป็นหน่วยมาหลายปีแล้วมาตายสามสี่ต้นนี่หั่น
อ
คือมันืเอาอยู่นอนจอมัน
ม
นี่
อันนี้ก็นอนจอตายบ่พ่อ
นอนจอตายก็เลยเอามาสามน้ำ
ใหญ่ปานใดจังตาย
ได้หน่วยสามปีแล้วนี่
อู้พี่นะครับบางคนน่ะปลูกบ่แม่นว่า ต้นใหญ่แล้วสิได้กินตลอดเด้อนะครับมีการตายเกิดขึ้น
ครับมันก็มีตายคือกันที่ไหนคือกันเบิดนั่นล่ะ
จอจนตายเลยบ่พ่อนอนนี่
นอน
เหลือตั้ง
นอนจอจนตายดิเพราะว่านอนเข่าต้นลำต้นแล้วบัดเอาบ่อยู่ก็เกิดเชื้อราน้ำนะ
โอ้
สงสัยว่ามัน มัน
ปลูกขึ้นมาใหม่
ปลูกใหม่เสริมใหม่อีก
ปีกายนี่บ่พ่อ
เออปลูกปีกายน่ะกำลังปลูกมันเขาแล้วมันปีใหม่
โอ้ คือจังบ่ได้การปลูกของพ่อคือจังบ่ได้บำรุงอิหยังมากมาย
พอเดี๋ยวปลูกไว้ซื้อได้นี่ฟังไว้ซื้อคนกับที่มันนี่นี่
หม้อ ฝุ่นก็ไว้ไกลๆ
บานนี่ฝนตกมากสิน้ำไหลไปใส่เองมัน
การปลูกก็คือ ปลูกซื่อ
ปลูกขุดปลูกซื้อนี่
บ่ได้ห้องก้น
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เคมีบ่ได้ใส่บ่ได้หยัง
บ่บ่บ่ได้ใส่หยังปลูกไว้ซื้อ
ปลูกแล้ววันนี้ฝุ่นก็ทิ่มไว้ไกลๆพุ่นเด้อนะครับ เอาเทคนิคเด้อนะครับ
<laughs> ที่มันโน้นๆมันจะค่อยไหลไปเองมัน
มันสิไหลไปเองมันเนาะ
อ่าแม่นครับ
ผู้ลางคน บ่ว่าผู้ลางคนหรอกคือผมปลูกนี่ห้วยเงามันนี่ จุดพูนแล้วขิงว่ะ
ตัวนั้นมันก็เป็นเสียรา
เป็นเสียล่านะพ่อเนาะ
แม่น มีโอกาสเป็นเสียราได้คือมัน มันฝุ่นน่ะมันมันกลืนเข้าไปแห้งเกินไปนะ
อืม
มันต้องให้ไปสม่ำเสมอค่อยขึ้นเองมันเพราะว่าบักเลื่อนมันสิเด้งบ่ได้
ครับ
มันจะเป็นพืชสีเด้งบ่ได้เด้อว่าสีเด้งเอาคักๆบ่ได้แต่ปล่อยธรรมศาสตร์มันนำ
อย่าไปเล่งมันคัก
บ่เด้งบ่ได้
อย่าให้มันงามคักโพดเนาะ
แม่น
คอยให้มันเป็นคอยไป
ครับนี่ก็คือปลูก
บักนัดพันธุ์หยังล่ะพ่อ
พวกนั้น นั่นล่ะมาจากเจริญศรีแล้วมาเหน็บไว้พอได้กินมันกับบางหน่วยกับหวานบางหน่วยก็เปรี้ยวอยู่
นี่ คือของเจ้า หวานอยู่บ่พ่อ
หวานบางหน่วยบางหน่วยก็เปรี้ยวแน่อยู่
พ่อได้แก่อยู่เนาะ
พอได้กิน
โอ้สาต้นนี้เป็นเก็บน้ำบ่พ่อ
ตัวนี้เก็บน้ำสระ
ด้วยระบบพลังงาน
พลังงานพระอาทิตย์ลง
พระอาทิตย์นะครับ เต็มตลอดที่ทุกปีนี่อันเต็มเบิดปี
แมนบ่เบิดบ่เบิด
น้ำงามแห้งปลาบ่มีบ่พ่อ
ปลาก็มีปลามีทุกสารน่ะ
โอ้ด่านพี่ ก็ถือว่าพ่อขุดคันแท้ใหญ่เพื่อจะปลูกทุเรียนนี่นี่
แมน
แม่นบ่พ่อ
ขุดคันแท้ใหญ่ปลูกทุเรียนล่ะคือเอาดินขึ้นมาบ่อยไผเอาไปใส่ดิน
อ
เอาไว้นี่เบิดทั้งนั้นเลย
ืม ปลูกทุเรียนคู่ไปเลย
แมน
ต้นนี้ก็ปลูกปีห้าเจ็ดแสดงว่าปีแรกพ่อปลูกมันได้ผลปีห้าเจ็ดก็เลยใส่บักสองคู่เลย
แมนมันมันได้ผลตัวม่วนนั่นสิได้ผลเดียวคือว่าบ่ตาย คือว่าบ่ตายคือจะเป็นหน่วยนะก็เลยมาปลูกต่ออีกเออ
เบิ่งสิคือคือ พ่อก็เลย ยำใหญ่เลยพี่
แม่ก็ได้เอามิโคมาสองตัวมายำเลยวัน
โอ้เพิ่มปีที่สองนี่ปีนี้หลายบ่พ่อรุ่นนี้
ย
จักต้น
ำรุ่นนี้ก็นี่แล้วตะเคาะม้วนนี่สิปานม้วนนี่ก็รุ่นนึงก็หากี่ลงไปได้เป็นรุ่นเป็นรุ่นเพิ่มไปได้เป็นรุ่นรุ่นไป
อืม เพิ่มมาอีก เป็นรุ่นรุ่น
แมน
โรงเรียนอยู่พ่อเงาะ
แมนเงาะเรียนซีมเด้อล่ะซีมตัวนี้
ไม่ มันพอได้กินนะตัวนี้
ซีมแล้วพี่หม้อขางพี่พี่ขางในเก็บมึงหันสุบัติหน่วยใหญ่
มันขาดอันแคลเซียมโบรอนนะครับมันเอาไปเลี้ยงหน่วยมันเด้อ
แบบธรรมศาสตร์เด้นี่
ครับเงาะ
นี่ยัง
ปกติถ้ามันสังเกตนะครับ
อืม
ถ้าใบยังเขียวๆงามอยู่นะพ่อเนาะแสดงว่าเขาเล่นยาแห้งเติบ
แมน นี่ธรรมศาสตร์เลย
สังเกตโลดถ้าเงาะธรรมชาตินะครับปลูกน้ำเฮือนน้ำซ่านน้ำใสก็สร้าง ใบจะเป็นทรงนี่เลยนี่นี่
แมน
นี่นี่นี่ครับอันนี้คือบ่ได้ใส่สารครับ
แต่ว่าก็ได้กินอยู่
ได้กินครับหวานอยู่พ่อ
ทำให้กินหวานเกิน หน่วยใหญ่
พุ่นบ่ย่างไปพุ่นบ่
แมนง่ายผมลงไปไต่มันเลย
โอ้แซ่บของเพิ่นอยู่นะครับ รสดี หวาน
หน่วยใหญ่ได้หน่วยใหม่มันมาไหนแล้วหน่วยใหญ่มัน
มีหลายต้นบ่พ่อเงาะ
มีสองต้น
อ้าวบ้านนี้ ปลูกปีแรกปีหาหนึ่ง แล้วก็มาหาเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
หาสามแหม
ปลูกที่แรกปีหาสาม
แมนหาสาม
ปลูกหาสามได้ผลมาหาเจ็ด
แมนหาเจ็ด
หาเจ็ดได้ผลนำอีก
ตัวนี้หกศูนย์วันนี้
ปีหกศูนย์นะครับใส่เข้ามา
หกศูนย์
จักต้นพ่อบานนี่
หกศูนย์นี่มันอยู่นี่มันสามสิบต้นนี่เท่าไหร่
ปีหกศูนย์เพิ่มก็มีอีกสามสิบต้น หกศูนย์ก็แสดงว่าเข้าปีที่ห้า ปีกลายเป็นหน่วยบ่ครับพ่อ
ปีกลายเป็นหน่วยให้กันปีนี้ก็เป็นเลือดแต่มันร่วงไงวะ
โอ้
ร่วง
ร่วงเบิดสวนเลย สาเหตุก็คือน้ำเนาะพ่อเนาะ
น้ำน้ำเกิน
น้ำเกินนะครับเดี๋ยวพาไปชม
มัน ออกมาสวยงามเลยบักเดือนอยู่สวยงามแม่งปีนี่คือว่า
อืม
บานี้พ่อฝนมันมา สองมื้อสองคืนเดือนเมษาเดือนยังไงเดือนเมษา บานี้น้ำมันเกินมันก็ถิ่มหน่วยเลยบานี้ มันก็ยังอยู่กังสันที่ยังบ่ยังบ่หลายแต่ว่ายังอยู่นะ
ขุดเป็นคู่เคลื่อนว่าขุดสานะพ่อเนาะ
แม่น ขุดสา
แล้วเอาขี้ดินสองฝั่งมามันจบกันให้มันเป็นเนินเพื่อจะปลูก
อลิ
ทุเรียน
อลิกนสาขึ้นมา
ก้นสาเลยนะครับปลูกจากดินก้นสาดินทรายเด้อนะครับพี่น้องว่ามันดินดี
แม่น ดินทรายแต่ว่าข้างล่างเป็นดินเหนียว
แรกๆอันนี้ว่าพ่อพี่เลี้ยงมัน
แมน
หอมทองนะครับเป็นพี่เลี้ยง
หอมทอง
ด้านนี้ก็พอเห็นหน่วยอยู่ ปลูกสามแถวเลยตัวนี้
สามแถว
สามแถวเลยนะครับเดินระบบน้ำอย่างดี ดูแลอย่างดี พิตะล่วงอย่างเดียวนะครับ
นี่ตี้เขามันย่างกับรุ่นนี้แล้วนี่
โอ้
หลายยังว่าปีนี้ บ่จักสิบอกเลยค่อย
ได้ซิมแล้วบ่พ่อปีนี้
ย่างย่าง
ของเฮาเอง
มีตา โทรมาผู้เจ้าเคยได้กินน้ำโทรมาว่าทุเรียนสูงก็ยังว่านก็โทรมามาจากวดิน
โอ้ อืม
โอ้ทุเรียนมันก็มีอยู่แล้วมีบ่หลายวะขันมาก็มาจองได้อยู่ แต่หน่วยนี้เขาจองแล้วแล้วหน่วยนี้
บ่ จองแล้วนะครับเนาะ
แมน โรงพยาบาลมันจองแล้ว
พอได้กินได้ซิม
แมน ที่สามที่สี่
โอ้บาทนี่ล็อตใหม่ขึ้นมา
<laughs>
ขุดใหม่บ่พ่อทั้งพี่
ตัวนี้โครงการเพิ่นมาให้ก็เลยจ้างต่อแน่ขุดใหม่
โอ้พ่อขอโครงการเพิ่นนำ
แมนโครงการมาให้
แต่ว่าดินบ่ได้ไปไส
บ่ไว้นี่เบิด
เอาขึ้นคู่เฮ็ดปักทุเรียนคือเก่า
แมนมันกำลังสิ ตั้งโตเออโตขึ้นมา
สังเกตเด้อสังเกตพี่น้องนะครับมันบักทุเรียนพ่อเพิ่น
บ่มีหยังเลยล่ะบ่ได้ใส่
บ่ได้เป็นแถวเป็นแนวอีหยังเอาแต่สิปลูกไป
<laughs>
บ่ได้ว่า ความถี่ความห่างอีหยังครับเบิ่งเพิ่นปลูก
สามเม็ดสองเม็ดมี
เครื่องหักคือทีก็มีพอ ได้คือกันบ่
ได้คือกัน
จักปีละพ่อซุ่มนี่
ตัวนี้มาสามเลยมันได้สาม สามปี
เข้าปีที่สาม
ปีที่สาม
ดินก้นสานะครับ บำรุงกันหลายเติบ
เอามาสาม
โอ้คือเด้อต้นนี้ สามสี่เมตรขึ้นไปแล้วครับ
อืม
พี่เลี้ยง
นี่แหล้วพี่เลี้ยงก็กล้วย
กล้วยหอมนะครับ
หอมทอง
โอ
กล้วยหอมท้องกล้วยไข่ที่พี่เลี้ยง
กล้วยไข่กับคักคือกันนะครับ
ก็ ขายหม้อเลยล่ะพ่อเลย
ขายอยู่บ่พ่อกล้วยไข่
ขายพ่อเลยค่าค่าไฟค่าหยังแต่ขาย
ค้าขายจังไดล่ะพ่อจังซี่
ขายเป็นหวีคือกันหวีละเศร้าบาท
อืม
ขายเป็นหวี
โอ้หนออย่างหลายเด้อนะครับ
นอเขาก็มาซื้อขายให้เขา
ขายยังไงพ่อหนอมัน
นอสามสิบนอห้าสิบเลยแต่อยู่นี่กล้วยหอมทองนอห้าสิบบาท
โอ้ได้ราคาดีอยู่ตัวนี้
เขาก็มาเอาอยู่
สุดนี้นะพ่อเนาะ
ลงไปเรื่อยมาแล้วลงลงไปซุปเลย
เอ้ายังบ่จบบ่เยอะนี่
<laughs>
เฮ็ดมวนไปเรื่อยบ่เยอะนี่ ทุเรียนสุดพุ่นบ่บัดนี้
สุด
โอ้ยบาดนี้พี่น้องปลูกสู่คันแท้เลยบัดนี้หลังจากปลูกคู่สาแล้ว
เรื่อย
สงสัยขี้ข้านขุดแล้วบัดนี้เอามันกันแท้โลด
ตัวนี้เอาเอา มาใส่
พันธุ์หยังล่ะพ่อคือสีงามไว้แท้
ท่านผู้กายเลยนี่
โอ้
ท่านท่านเอียง
เบิ่งบักสมโอนะครับ
ท่านเอียงล่ะ สั่งมาจากลพบุรี
พ่อมักก่อนบ่ครับไอ้ขี้งัวนี่
ขี้หมูตัวนี้
โอ้ขี้หมูเลย
เออบ่ได้มักได้เอามาใส่เลย
มันมักบ่
ขี้หมูแห้งบ่เป็นหยังบ่นี่เพราะว่ามันเป็นฝุ่นธรรมชาตินะ
โอ้
มันบ่คือขี้ไก่ขี้ไก่มันมีสารหยังในหั่น
ได้เฮ็ดกันแท้ใหญ่ขึ้นบ่ครับพ่อ
ฮะ
ส้นขึ้นบ่
นี่แล้วส้นขึ้นมานี่พี่กาย เบิกขึ้นมาเอาสมโอปลูกเลย
เป็นพันธุ์หยังกับพ่อส้มโอนี่
อย่างนอกทับทิมอย่างทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
แมน ทิมสยาม
ปีหนึ่ง เดินสายน้ำอยู่เดินนะครับ ในนาแหลง แล้วก็คู่
สยาม
สลับกับกล้วยกล้วยหอมทองเนาะ
ทอง หอมทองกล้วยน้ำว้า
อันนี้หน้าพ่อบ่ครับ
กัน แมน
บ้านเขาเรียบร้อย แต่ว่าเน้นเป็นเกษตรแปลงเกษตร ผสมผสานขึ้นมา บ่แม่นหน้าอย่างเดียวแล้ว
ปุ่น
กับเกษตรเพิ่มพูนเปลี่ยนชื่อใหม่ล่ะ โอ้หอมทองนี่คักเด้อนะครับ
หอมทอง
พูนหลังจากเป็นไฮ่นาธรรมดาบัดนี้ซุมื้อนี้บ่ธรรมดาแล้ว โอ้ยายมาฮอดพี่เด้อนะครับทุเรียนเพิ่น
เพราะอะไรเพราะปีอยู่ได้นี่
สังเกตเงาบ่มีหยังเด้อนะครับทุเรียนดินกะสภาพ ก้นบ่อนะครับ คืออยู่แต่ละพ่อทั้งพี่ โอ้ย บ่ได้ใส่ขี้งัวใส่หยังเลยตัวนี้
บ่ ได้ใส่อยู่ใส่แต่ทีเดียวแต่แรงกัน
ลองไว้สุดพุ่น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 
ลงไปเลยมันต้องไปหรอกว่าพี่
วู้ ค่ายังมันนี่พ่อนี่ปลูกขึ้นมานี่
ตัวจะค่าเหลียงเลยนี่
ค่าเหลืองห่างๆ โอ้
โอ้แรกเขาโคก
น้ำคือสายมีหยังทั้งพี่
ตัวนี้เพราะเรามีหดเราใส่สายหด
สูบเอาไฟจุ่ม
เออพุ่นได้อยู่พุ่น
ดึงสายหดเอานะครับ
เพราะมันใหญ่เขาต้องใส่สายไปเกิดมาใส่
ใส่ขี้หมูใช่ไหมคือกอใหญ่จะพอ
โอ้ตัวนี้ใส่ขี้ไก่นี่
ป๊าดโธ่ข่าเหลือง
ขี้ไก่มาใส่
ข่าเหลืองมึงเด้อครับ ปีแล้วบ่พ่อ
ยังใส่
ข่าเหลืองมึงครับ เคมีใส่บ่พ่อ ใส่เบิด เริ่มสิบห้าต้น
สิบห้าต้นก็ลักเสียงเข้ามาหรอกคือ
เสียงเสียงยังไง
ก็เสียงมาคือแถวนี่มันบ่มีบักเดียนนะ
<laughs> เป็นเสียงกันยัง บ่
ทุเรียนบ่มีสิมาปลูกจังไดเขาว่าอยากอาย
ปีห้า
อยากอายเขาเจ้าหา
ปีห้าหนึ่งเนาะ
หาสาม
ปีห้าสามนะครับ
อืม
ประมาณ สิบห้าปีที่แล้ว
เอา ไปขายของตลาดนัดก็เลยเขาว่าลุงเอาที่เราไปปลูกแน่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดอก ปลูกใส่แต่สูมันดอก
อืม
ก็เลยคือเห็นคู่สาอยู่หัน คู่สาจกไว้
ครับ จักต้นพ่อมาที่แรก
เอามามา เอามาสิบห้าต้น
ยังเบิดบ่
ก็ยังหมดดิเอามาปลูก
โอ้
เอามาปลูกถิ่มไว้
ได้เรียนได้ไปหาเรียนรู้ความรู้ใช่บ่ครับในการปลูกทุเรียนนี่
บ่อยบ่ฮู้บ่ได้เรียนเด้ บ่ได้เรียนมาใส่ปลูกก็ได้ซื่อนี่
เนี่ย เอ้าพวกผมปลูกขึ้นตายซั่น
ปลูกขุดปลูกเลยก็ บ่ได้เรียนมาใส่ขุดปลูกเลยก็มันก็ยั่งเองมันนะ ก็ได้ว่าหอยเถามันบ่ตายเหรอเถาว่าสองสามมื้อมันน้ำทีนึง
อืม สองสามมือหดน้ำตัวหนึ่ง
แม่น
โอ้ทั้งพีเริ่มงามแล้วเด้อนะครับทั้งพี
บางก็ได้ มาแตะไตละที่แรกก็ได้มาไตแน่นละ
ครับ
มันว่ามันก็เจาะที่เห็นว่าก็เลยอยู่มาอยู่มาบานมันมีเครื่องไงมาแม่นบ่ล่ะเครื่องรถเจาะน้ำก็เลยเลยมาเจาะน้ำจังไหนมาปลูก
อืม ครับ
เท่ากว่าก็น้ำสาแล้วหดน้ำสาหดไปพอมันบ่ตาย
ปีหกหนึ่งก็ปลูกขึ้นมา
หกสาม
ตัวนี้สี่ปี
แมน
ครับผมเป็นดอกว่าพ่อปีนี้
สี่ปี เป็นดอกอยู่ดอกบ่ามัน
มีนะครับ
ดอกว่าดอก
บัดนี้หลังจากปลูกเป็นหน่วยแล้ว ตัดสินใจเพิ่มเลยว่าพ่อ
ตัดสินใจเพิ่มปลูกเลยแล้ว
บ่เสียดายหน้าสมาขุดนี่พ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 ี่
บ่ที่หลายเลย
ขุดสาบักไงนี่เพื่อปลูกทุเรียนนี่บ่เสียดายป่ะ
มันเฮ็ดหน้าบ่โดนแล้วจนเฒ่าแล้วก็เลยว่า
บ่
โอ้ยกูเฮ็ดลองเฮ็ดสวนกันนะวะ
โอ้
พ่อเฮ็ดสวนแล้วบาดนี้ ได้สี่ปีมันเป็นหน่วยคนเมืองแบบหลายบาดนี้
ครับ โอ
กำลัง้ใจเฮาก็ภูมิเพิ่มขึ้นมาว่าเออ
ได้มีกำลังใจล่ะ
เออ คนเมืองหลายเป็นหน่วยนะคือ
อันนี้มะยงชิดนะพ่อเนาะ
มันยงจิต
เริ่มมีคือกัน เบิ่งที่แล้วนะครับ
ครับ
การขุดสาของพ่อมันขุดน้อยๆได้บ้านเฮานี่ขุดซ้ำนี่ตกใจได้นี่เบิดหน้าบ่หน่อย เสียดายหน้า แล้วก็ทุเรียนเพิ่นนะครับปลูกบ่ได้เป็นแถวเป็นแนวเป็นหยังแต่สิปลูกไว้นี่ๆๆสามต้นเรียงกันก็เฮ็ด
<laughs>
บ่มีผลบ่พ่อ
บ่เป็นหยัง
บ่กีมกันบ่
บ่เฮาก็ตัดออกให้มันขึ้น
แต่งเอา
แต่งออกมันขึ้นมันสอดหน้าสอดหลังก็บ่เป็นหยังมันขึ้นรอด้ขอแต่โคนมันสามโคนก็ดีคือกัน
โอ ซุมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรก
ครับ
ในอำเภอสำโรงนะพ่อเนาะ
เป็นเจ้าแรกนะอำเภอสำโรงแล้วนายอำเภอเห็นมาเยี่ยมมันก็ถือเป็นเจ้าแรกเลยแหล้ว
โอ้ แล้วแถวนี้มีคนเฮ็ดนำบ่ครับพ่อ
กำลังมีอยู่เด้ล่ะอยู่แถวบ้านน้องมั่งเขาก็เฮ็ดอยู่
เริ่มมีเนาะ
แถวมันสั่งกำลังเฮ็ด บางเรื่องมันเฮ็ดยากอยู่ดีบ่แม่นเขาเฮ็ดง่าย
บ่ เอาแบบ ที่พ่อปลูกกับแบบมือใหม่อ่ะ
เออ แบบว่าเอาปลูกแล้วนี่คันผู้ใด พวกเขาก็ใบขูลงมันบ่ทันตายง่ายหรอกใบขูนั่นเฮาต้องคอยดูแลมันไปเรื่อย
ใส่ใจหลายๆ
เออมันก็ขึ้นขึ้นมาอยู่แล้วคนก็ใบขูแน่บ่หดน้ำเอามันก็ตายไปเรื่อย
โอ
ครับ
้
ตัวนี้ก็ขูคือกันอยู่แต่ว่ามันก็ขึ้นขึ้นมาคือบักเดือนเอาใจยากเขาต้อง
ครับ อืม
อยู่แบบธรรมชาตินำแล้วก็ดูแลมันนำนะเหมือนว่า อุ้ยมันใหญ่ไว้สิงัดฝุ่นงัดปุ๋ยใส่นั่นเรียบร้อยตัวนั้นบ่ยัง
ปล่อยมันไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆ
โดนแม่น
อย่าไปใจร้อนแห้ง
คือ ปุ๋ยยูเรียก็จะใส่เด็ดขาดปุ๋ยยูเรีย
ครับผม
ใส่ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแล้วก็ใส่ชีวภาพไปหั่นนะ
โอ้
ฝุ่นก็ใส่แต่ว่าใส่สิ่งห่างต้นไว้ก่อน
ครับผม
เออ
เอา
คือ การปลูกทุเรียนต้องใจเย็นอย่าใจร้อน
ใจเย็น อยากได้งามต้องใจเย็นๆ
เออ แม่น
ครับผม
ปลูกได้เบิดทุกคนแหละแต่ว่าก็บ่แนะนำให้ปลูกแต่ว่า
นี่
หยังคือบ่แนะนำให้ปลูกย่านเฮ็ดบ่ได้
เอามันต้องมีประสบการณ์จากปลูกครับ
ครับ เออ คัน คิดว่าสิปลูกคิดว่าเออปลูกเห็นเป็นคือเพิ่นนี่ก็ปลูกก็บ่เป็นหยังครับปลูกโลดดินก็ดินธรรมดาเฮาขุดจากก้นสระขึ้นมา มาตากแดดไว้ประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่แหละ แล้วแล้วก็ เฮาก็ เฮาต้องขุดตากแดดไปก่อน คือว่าฝนตกมามันสิดินผุดินตัวแห้งๆที่ผุออกมา เป็นดินเหนียวแต่ดินผุบานเฮาจังปลูกได้นะ
ครับผม
ดินมาขาดเสียก่อนคือดินข้างล่างมันเป็นดินเปรี้ยว เฮาก็ใส่มีขี้
อืม
เป็นปูนปัสสาวะดินหยังอ่ะมาใส่น้ำปูนขาว
ปูนขาว ครับ
อันสนไม้หยังอ่ะนะมาใส่น้ำ
เอา โดนไม้นำ
เอ่อมาใส่แล้วก็ ก็รู้ได้ไปเรื่อยๆคือปลูกแท้ก็บ่ใส่หยังดอกขุดปลูกเลย
ครับผม
ฝุ่นก็บ่ได้ใส่หยังก็บ่ได้ใส่ขุดปลูกเลย
อืม
คือไปใส่ฝุ่นบ่ได้นะ
เอาขอบคุณพ่อหลายๆครับมื้อนี้ให้เยี่ยมชมแปลง ครับมื้อนี้ก็พอมีทุเรียนในเบิ่งเด้อนะครับ พี่น้องกับผิดพลาดเรื่องของดินฟ้าอากาศแน่
ครับ
นะครับขอบคุณ
มีพอได้จองครับมีพอได้กินอยู่ขันมา
พอได้กินพอได้จองนะพ่อเนาะ
อ่ามีพอได้กินอยู่
ขอบคุณหลายๆพ่อครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ